โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเพนเป็นไง เพิ่งตื่นเลยเนี่ยอันเนี้ยพอดีผมเพิ่งตื่นมาตอนนี้เป็นเวลาในชีวิตจริงอ่ะคือ5 โมงนะแต่ว่าตี 5เออ5 โมงก็เฮียแล้วในเกมก็คือ6 โมงนะ ซึ่งกูก็พูดมากไปละสุ่มแม่งเลยไอ้เหี้ยก็จะมาสุ่มนะเพราะว่าผมจะบอกว่าผมมีไอ้3อันละผมขาดแค่อันนี้อันหนึ่งแล้วก็อันนี้อันหนึ่งสุ่มเลย ออกก่อนเด้อน้อง
俺の街に落ちてんじゃねえ。
กูแบบกูเพิ่งตื่น มาก็ล่อกูไซเลยไงไอ้เหี้ยเล่นเกมแต่ตื่นมาไม่เอาอะไรเลยอ่ะ โอ้ ทรงนี้การันตีอีกแน่เลยแค่แม่งการันตีหลายตัวแล้วจะไปแบบเร็วๆนะขี้เกียจพูดมาก ช่วงแรกๆมันเกลืออยู่แล้วมันเลยไม่อยากลุ้นไงไปลุ้นช่วงหลังๆเอา
俺の街に落ちてんじゃねえ。
เฮ้ยเอามาแล้วไง เฮ้ยมาเลยหรือเปล่า ปั๊บ อ๊ะโอ้ยเหี้ยเย็ดแม่มาทำไมเนี่ยน้องเอ้ยบอกว่ากูมีไงกูอุตส่าห์มีอันเดียว มาเลยหรือเปล่าน้อง ปั๊บ นี่ไงปั๊บเหี้ย
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ขออีกอันหนึ่งพอแล้ว ไม่ต้องเอาตัวมานะผมมีแล้วตัวมานะ ขอบคุณมากเหมือนคุณได้ยินที่กูพูดอะบอกกูต้องการปุ๊บไม่ต้องให้อย่างเงี้ยไม่ต้องเอาอะไรเงี้ยไอ้เหี้ย
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ขอบคุณมากพระเจ้า ครับ ม่วงวิ่งไอ้เหี้ยไม่มีสีทองมาใกล้เลยอะเฮ้ยมันโหลดอย่างงี้แสดงว่าไม่ได้เหี้ยอะไรอยู่ดีแหละ ปั๊บ มาดิโอ๊ยมาทำไม
ミサイル発射。俺は
ไปติงกู เดี๋ยวกูจะยิงเข้าหน้ามึงอะด้วยน้องไอ้เหี้ยไปกระติงกูไม่ชอบขี้หน้าด้วยไอ้เหี้ยน่ะ
新兵器の実験のために。
บอกกูไม่ชอบขี้หน้ามึงออกให้กูปุ๊บโอ้ ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ โอ้เกลือเกินไอ้เหี้ยนี่กูครบ180ใบแล้วมั้งไอ้เหี้ย เออ
ミサイル発射。俺は
มา4ตัวเลยนะครับไอ้เหี้ยเย็ดแม่มาขนาดนี้
新兵器の実験のため。
เรียกพ่อเรียกแม่มาคุยด้วยเด้อผมว่าใช่ป่ะมันต้องออก100ตอน180ใบแล้วมันจะได้ไอ้หินหัวควยเนี่ย ต้องมาตอน180ใบแน่เลย โอ้ยกดทีเดียวได้เลยเหรอผมได้สุ่มไป120ครั้งละ อีก60ครั้ง ปั๊บปั๊บ โอ้ เออมันจะครบแล้วครับอีกแค่3ครั้งมันก็จะได้แล้วเนี่ยมึงจะไม่ออกให้กูแล้วไง เหี้ยเจริญเจริญนะเลิกเล่นนะเกมแบบเนี้ยไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โหมารอบสุดท้ายไอ้เหี้ย ขอบคุณมากมาทำไมครับมารอบนี้ มาหาพ่อมึงเหรอตอนเนี้ย แล้วเสือกมารอบสุดท้ายไอ้เหี้ยโคตรขยะ โคตรน่าสมเพชไอ้เหี้ยออกมาทำเหี้ยรอบสุดท้ายครับ เวทนาเนาะเห็นหน้ามันแล้วก็เหม็นหน้าไปกระตีนไป กูใส่มึงด้วย โอเคได้มาแล้วแหละไอ้เหี้ย SSR ไอ้เหี้ยโวยสภาพ โอ้ว้าวเท่มากว้าวเย่ว้าว เท่มากเลยว้าว ลีลาชิบหายไอ้เหี้ยก็กูจะเล่นเดี๋ยวผมจะสุ่มไอ้ อาวุธมันด้วยนะ เดี๋ยวผมรอมาก่อนโอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ก็มาเกลือไอ้เหี้ยโคตรทุเรศ อย่างเกลือบอกแล้วมันจะออกรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายสุดท้ายอะไรเงี้ยมันจะออกให้ผมเป็นบ่อยโอเค ขอบคุณที่รับชมถึงตรงนี้นะใครที่ดูถึงนี้ก็ขอบคุณละใครที่ดูไม่ถึงก็เรื่องของมึง